เพราะว่าเห็นเห็นมาตลอดนะครับ แล้วก็อย่างที่ท่านผู้อำนวยการปกเกล้าบอกนะ แต่ก็แอบมองเห็นว่าสงสัยเขาคงจะชอบพอกันนะก็ก็พอเดาได้นะครับ แล้วก็เห็นคู่นี้ใน อ่า Facebook น้องนุกนะ ก็น่ารักมากนะครับนะ เราคิดว่าทั้งสองคนก็คงเลือกกันจริงๆเพราะเขาดูแลกันอย่างดีมากนะครับ ก็ ผมเองก็ขออนุญาตอวยพรเนาะให้คู่บ่าวสาวเนาะ คู่นี้นะครับนะ ขอให้อ่ามีชีวิตนะครับ การแต่งงานที่อ่ามีความสุขนะครับ ให้เหมือนกับช้อนกับส้อมแล้วกันนะ นะช้อนก็คือว่าช้อนกับส้อมเนี่ย ไม่ได้เหมือนกันทุกอย่างนะครับนะ แต่ช้อนกับส้อมเนี่ยอยู่คู่กันเสมอนะคนเราไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกอย่าง แต่ถ้าอยู่คู่กันนะครับ ใช้ชีวิตร่วมกันทำงานร่วมกันนะครับนะดำเนินชีวิตร่วมกัน ขอให้มีความสุขนะเหมือนช้อนกับส้อมก็ขาดกันไม่ได้นะครับนะขออวยพรนะครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวขอได้บันทึกภาพนิดนึงนะคะท่านพอดีท่านผู้อำนวยการยืนห่างนิดนึงค่ะขอบันทึกภาพ
ขออนุญาตทุกท่านขยับขวามือตัวเองให้ผมนิดนึงครับ อีกครับ อีกครับ ขออนุญาตอีกครับ อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึงครับ คุณพ่อคุณแม่นิดนึง โอเค ขออนุญาตกล้องผมครับ หนึ่ง สอง สาม
ซึ่งถือว่าเป็น
เรียบร้อยครับ
คำให้พรที่ประเสริฐยิ่งนะคะค่ะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญพันตำรวจเอกยอดชายคุณรุ่งระวีจำปาทองค่ะสำหรับท่านพันตำรวจเอกยอดชายจำปาทองนะคะท่านเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีขอเรียนเชิญท่านทั้งคู่ค่ะได้ให้เกียรติกล่าวอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวค่ะ วันนี้อย่างที่บอกเลยนะคะกับบรรยากาศวิวน้ำรีสอร์ทค่ะบรรยากาศแห่งความอบอุ่นนะคะ เชิญคุณนายก่อนเลยนะคะ
ค่ะเอ่อเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะคะเอ่อพี่หนานะคะกับพี่เหน่งนะคะที่เอ่อให้เกียรติเราทั้งสองนะคะขึ้นมาอวยพรน้องนุกนะคะ ก็ อยากจะบอกว่าครอบครัวเนี้ยเอ่อเป็นครอบครัวที่น่ารักทั้งครอบครัวเลยนะคะ ก็ พี่หนาก็เป็นคนน่ารักมากพี่เหน่งก็น่ารักมากน้องนุกก็น่ารักมากมีจิตใจดีมากนะคะ ก็ขอให้เอ่อน้องน้องนุกกับน้องบอสนะคะ ค่ะก็ขอให้เอ่อมีความสุขมากๆนะคะมีความประสบความสำเร็จในชีวิต ราชการนะคะแล้วก็ขอให้มีความสุขกายสุขใจคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะสวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะคุณนายเรียบร้อยแล้วนะคะเรียนเชิญท่านรองผู้การ
ครับเรียน ท่านผอ.โรงพยาบาลปกเกล้านะครับ แล้วก็ พี่ เอ่อ พี่นายกมืดนะครับ <laughs> ใครอีกเอ่ยแล้วก็ อาจารย์จากโรงโรงพยาบาลปกเกล้านะครับหลายๆท่านเลยนะครับ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เอ่อ พี่ก็ขออวยพรให้น้องนุกกับน้องบอสนะฮะมีแต่ ความสุขความเจริญนะครับแล้วก็รักกันเหมือนวันนี้ตลอดไปนะครับ ข้อคิดที่พี่ให้ก็คือ ทุกคนก็พูดไปเยอะแล้วพี่ขอสั้นๆนิดเดียว นะก็คือ ชีวิต จะ เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้นะไม่ใช่ความรักอย่างเดียว สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องเชื่อฟังเมียนะโอเคขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ แม่คำนี้หนูนี่ชัดเจนเลยนะคะเห็นภาพเลยด้วยค่ะ <laughs> ไม่ได้เห็นภาพที่ไหนไกลเลยนะคะเห็นภาพท่านรองนี่แหละค่ะ <laughs> เอาละค่ะลำดับท้ายค่ะขอเรียนเชิญคุณภูมิรินทร์เพชรชำริปลัดอาวุโสโป่งน้ำร้อนค่ะได้เกียรติกล่าวอวยพรให้กับบ่าวสาวขอเรียนเชิญท่าน ว่าที่แล้วกันนะคะว่าที่นายอำเภอค่ะเรียนเชิญท่านค่ะ ปอเอที่พวกเราเรียกกันสนิทปากกันนั่นเองนะคะน่ารักมากๆสำหรับปอเอค่ะปลัดอาวุโสโป่งน้ำร้อนค่ะเชิญค่ะ
ก็เรียนท่านผอโรงโรงพยาบาลพระปกเกล้านะคะ แล้วก็แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ก็รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมางานนี้ด้วยเช่นกันค่ะกับพี่หนากับแฟนพี่หนานี่ก็รู้จักกันมานานค่ะครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่น่ารักอย่างเช่นที่คุณครูมดบอกไว้นะคะเพราะบ้านเอก็อยู่หนองบัวใกล้เคียงกันด้วยก็เจอกันบ่อยนะคะ แล้วก็มีอะไรประสานก็คิดถึงพี่หนาก่อนเลยนะคะถ้าพระปกเกล้านี่แล้วก็ได้ทุกอย่างด้วยค่ะสำเร็จทุกอย่างค่ะที่ประสานไป เพราะในโอกาสที่เป็น เอ่ออะไรดีนะคะครอบครัวอบอุ่นวันนี้แล้วก็ขอให้น้องทั้งสองมีความสุขมากๆนะคะ มีหลานให้พี่หนาแล้วก็พี่วิทยาเร็วๆนะคะคงจะเป็น หลานที่น่ารักนะคะดูแล้วก็น้องๆน่ารักทั้งคู่ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวขอปอเอได้บันทึกภาพ หนึ่งรูปก่อนนะคะ
ขยับซ้ายให้ผมอีกนิดนึงครับคุณแม่คุณแม่เจ้าสาว
อย่างที่ ปอเอได้บอกไปแหละนะคะคือต้องมีรีบมีหลานเร็วๆนะคะเพราะว่า
ขออนุญาตอีกกล้องครับหนึ่งสองสาม
คุณตาคุณยายพร้อมเลี้ยงค่ะ
เรียบร้อยครับ
<laughs> ขอบพระคุณค่ะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นตัวแทนของทางครอบครัวแล้วกันนะคะได้ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะเรียนเชิญค่ะ
ท่านญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนะครับ ท่านผู้บังคับบัญชาเพื่อนๆแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้กรุณานะครับสละเวลา มาเป็นเกียรติในงานนี้นะครับ สามสิบกว่าปีครับก็อยู่กับ ลูกสาวนะครับนุกเนี่ย เป็นเหมือนพ่อเหมือนเพื่อน เหมือนพี่ นะครับมีอะไรก็ ก็จะคุยกันนะครับเช้าตื่นมานี่ก็อาหารพร้อมบนโต๊ะต้องเตรียม น้ำพร้อมนะครับผ้าซักให้เช้ามารีดผ้าให้ทั้งทั้งลูกทั้งแม่นะครับรีดทุกวัน ลูกสาวจะไปไหน ขับรถไปส่งทุกที่นะครับในเขตประเทศไทยเนี่ยไปได้หมดผม ก็ ยินดีกับลูกนะครับวันนี้ หน้าที่ต่างๆจากวันนี้ไปก็ต้องยกให้น้องบอสแล้ว ดูแลต่อ ดูแลดูแลต่อกันนะครับ ก็ วันนี้ถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องนะครับก็ต้องขออนุญาตกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและกราบขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะคุณแม่บอกว่าช่วงแรกคุณแม่ยังไม่ทันได้ให้ของขวัญเลยช่วงนี้ก็จะเป็นให้เลยคุณแม่พูดนิดนึงดีไหมคะเอาไม่เนาะค่ะค่ะงั้นก็ขอมอบเลยแล้วกัน
ค่ะก็ เกรงใจท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะก็ ต้อง กล่าวคำขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะตั้งแต่ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้านะคะแล้วก็คุณวิภาตุกนาคด้วยนะคะรวมทั้ง แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ขึ้นมากล่าวบนเวทีนะคะไม่ว่าจะเป็นนายแพทย์พงศักดิ์นิติการุณนะคะท่าน ท่านยอดชายนะคะแล้วก็ ผู้บังคับกองพันนะคะท่านปลัดเอนะคะและที่สำคัญก็คือแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อาจจะไม่สามารถกล่าวนามได้หมดเพื่อนๆน้องๆนะคะทั้งในโรงพยาบาลปกเกล้าแล้วก็น้องๆของสามีที่อยู่ ในค่ายทหารนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากพื้นที่ก็เลยไม่สามารถที่จะบอกแขกได้ได้หมดแล้วก็เพื่อนๆก็บอกเฉพาะที่อยู่จันทร์บางคนนะคะ ค่ะถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องก็ ขออภัยนะคะแล้วก็ขอบคุณจากใจ อีกครั้งหนึ่งค่ะเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้มอบของให้ลูกสาวรับไหว้นะคะคุณพ่อได้มอบของให้ นะคะ
ก็เป็น เหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินเป็นเหรียญทองคำนะครับ ก็ มีสร้อยประจำตระกูลที่เล็กที่สุดนะครับก็มอบให้นะครับ
เดี๋ยวส่งไมค์ให้หนูก็ได้ค่ะจะได้เปิดหน่อยไหมคะเปิดหน่อยไหม เอาไม่เป็นไรนะคะค่ะขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งด้วยนะคะกับทั้งสองครอบครัวนะคะซึ่งถือว่า อย่างที่บอกเลยนะคะว่าเห็นคุณพ่อดูแลคุณหมออยู่ตลอดเวลาตอนเช้าที่มาส่งทุกเช้าจริงนะคะเราจะเจอกันทุกวันเลยช่วงเช้าค่ะ ค่ะน่ารักมากๆเลยขอบพระคุณคุณพ่อด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะให้คุณพ่อได้พักผ่อนที่บริเวณด้านล่างค่ะเหลือไว้แต่บ่าวสาวของเราแหละนะคะวันนี้สักขีพยานหลายท่านนะคะมาร่วมแสดงความยินดีกันหลากหลายกันเลยทีเดียวทั้งทางฝ่ายเจ้าบ่าวแล้วก็ฝ่ายเจ้าสาวค่ะอยากจะให้คุณหมอนุกนะคะได้พูดในส่วนที่จะเสริมความมั่นใจค่ะว่าเจ้าบ่าวคนนี้ที่มาอยู่ที่จันทบุรีจะเป็นยังไงอะไรแบบนั้นค่ะเรียนเชิญคุณหมอเลยค่ะ
ค่ะก็ คือก่อนอื่นหนูขออนุญาตขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านจริงๆนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะหลายๆท่านเนี่ยอยู่ไกลนะคะหรือติดธุระนะคะก็ยังอุตส่าห์มานะคะก็โดยเฉพาะมี พี่ๆน้องๆนะคะมาช่วยงานอาสามาเป็นแม่งานนะคะพี่นาพี่เจี๊ยบนะคะน้องกอยน้องมนน้องป๊อปนะคะแล้วก็น้าหงนะคะแล้วก็ท่านอื่นๆด้วยนะคะที่มาช่วยงานหนูนะคะเพราะว่าสงสารหนูนะคะหนูเป็นเจ้าสาวมือใหม่นะคะก็ นอกจากแขกผู้มีเกียรติแล้วนะคะก็ขอขอบคุณญาติๆทุกคนนะคะ พี่ๆน้องๆในหน่วยงานนะคะรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ที่สละเวลามานะคะพ่อ เอ่อคุณพ่อของเจ้าบ่าวนะคะแล้วก็ แน่นอนค่ะพ่อแม่ของหนูนะคะที่ท่านดูแลหนูอย่างดีแล้วก็อยู่เคียงข้างหนูทุกๆช่วงเวลาของชีวิตเลยนะคะคอยประคับประคองหนูมาตลอดนะคะ ก็อยากขอบคุณพ่อกับแม่มากๆนะคะ แล้วก็ถ้า เอ่องานวันนี้ค่ะหนูตั้งใจเตรียมจริงๆนะคะถึงแม้ว่าหนูจะติดงานหรืออะไรก็ตามแต่หนูก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุขไปพร้อมๆกับหนูนะคะ enjoy ไปกับบรรยากาศที่หนูเตรียมมาอยากให้ทุกท่านน่ะเอ่อมีความสุขไปกับหนูด้วยนะคะถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดไปหรือว่าขาดตกบกพร่องยังไงก็ขออภัยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็ มีคนถามหนูว่าทำไมถึงแต่งงานอ่า ค่ะก็คือหนูมองว่าชีวิตคนเราอะค่ะมันไม่มีอะไรแน่นอนเลยมัน แค่พริบตาเดียวมันก็ผ่านไปแล้ว ร้องเพลงฟังเพลงไม่กี่เพลงนะคะ หัวเราะร้องไห้ เสียใจไม่กี่หนมันก็ผ่านไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันเป็นความสุขรีบทำนะคะแล้วก็ บางคนก็สงสัยว่าทำไมหนูถึง เลือกเจ้าบ่าวคนนี้นะคะก็จริงๆแล้วพี่บอสเป็นคนที่มี มีความจริงใจแล้วก็ถึงแม้บางทีเขาก็จะโผงผางนิดนึงนะคะแต่เขาเป็นคนที่มีจิตใจดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเขาดูแลหนูดีมากนะคะ ไม่ว่าหนูจะต้องการความช่วยเหลืออะไรนะคะเจ็บป่วยหรืออะไรเขาจะมาถึงทันทีไม่ต้องร้องขอนะคะ รวมไปถึงคนในครอบครัวหนูด้วยนะคะแล้วก็เขายอมรับแล้วก็รักหนูในทุกๆมิติที่หนูเป็นหนูมีความสบายใจเวลาที่อยู่กับเขานะคะแล้วก็ เอ่อ เขินนิดนึง <laughs> ก็ เขา เขาทำให้หนูรู้สึกว่าหนูเป็นตัวเองที่มีความสุข ค่ะแล้วก็ เอ่อเขาอาจจะไม่ใช่คนที่หาของที่แพงที่สุดมาให้หนูแล้วหนูก็ไม่ได้ต้องการสิ่งแบบนั้นด้วย แต่เขา ให้ทุกอย่างที่เขามีกับหนูนะคะเขาอาจจะไม่ใช่คนที่ปกป้องหนูจากลมฝนที่จะเข้ามาในชีวิตหนูได้ทั้งหมด แต่หนู เชื่อมั่นว่าเขาจะเป็นคนที่ยืนอยู่ข้างๆหนู จับมือหนูฝ่าลมฝนในชีวิต นะคะ แล้วก็ใช้ร่มที่ดีที่สุดของตัวเขาเองปกป้องหนู เท่านั้นมันก็เพียงพอสำหรับหนูแล้วนะคะ ก็เลยเป็นที่มาว่าเราถึงเลือกเจ้าบ่าวท่านนี้นะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้เอ่อ ทุกท่านนะคะ ช่วยอวยพรให้กับ ก้าวแรกของชีวิตคู่ของหนูกับพี่บอสนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอฝากสิ่งที่บอกว่านะคะเชิญค่ะ
ผมพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มางานนี้ ถ้ามีอะไรตกบกพร่องก็ต้องขออภัยณที่ที่นี้ด้วยนะครับ ผมผมเป็นคนพูดอะไรไม่ค่อยเก่ง แต่ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยครับที่มางาน ถามว่าถ้าถามว่าผม มีอะไรที่ถูกใจกับเจ้าสาวไหม เขาเป็นรอยยิ้มในทุกๆวันของผม เวลาผมเหนื่อยผมล้า ผมเหนื่อยเพียงใดน่ะ แค่ผมเห็นรอยยิ้มเขาทุกวันเนี่ย มันทำให้ผมมีแรงผลักดันที่จะเดินต่อ แม้ว่าอุปสรรคข้างหน้าผมไม่รู้จะเป็นยังไง แค่มีเขาอยู่ข้างๆ ให้ผมได้เจอหน้า ให้ผมได้เห็นหน้า ทุกครั้งแค่เห็นใบหน้าเขาเนี่ยมันเป็นแรงผลักดันให้ผม ได้สู้ต่อ สำหรับผมเขาคือทุกอย่างในชีวิต ผม ไม่รู้จะพูดยังไง แต่ผมรักเขามาก ผม พูดได้คำเดียวว่าผมรักเขามาก ทุกอย่างผมก็ให้เขาได้ แม้กระทั่งชีวิตผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นี่คือคำมั่นสัญญานะคะ แล้วก็ความประทับใจของเขาทั้งคู่นั่นเองค่ะ เอาละค่ะในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ทั้งคู่นะคะได้ลงไปต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านไปถ่ายภาพค่ะ
ขาดไปอย่างนะต้องเชื่อเมียต้องเชื่อเมีย
อ๋อเขาบอกว่าขอโยนช่อดอกไม้หน่อยแล้วกันนะคะ เพราะว่ามีหนุ่มโสดสาวโสดได้มากันเยอะมากเลย
เอ อ
ไม่โยนไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครที่ยังโสดอยู่ เรียนเชิญที่ด้านหน้าค่ะ เรียนเชิญในช่วงเวลานี้ค่ะเอาพี่หมวดต้นวันนี้
คนโสด มีซองอะไรอะไรหล่นเนี่ย
ได้ขอดนตรีสนุกสนุก
เออ
เอาเพื่อนๆมาเพื่อนๆมาหมดเลยพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
ซองอะไรไม่รู้
เอ่อที่แต่งตัวสวยๆนี่แหละค่ะต้องมาแล้วแหละนะคะ แต่ถ้าตกไปที่โต๊ะท่านประธานโต๊ะนั้นเหมือนจะไม่โสดเลยนะโต๊ะส่งมาให้หนูนะคะ ดรนายแพทย์ธีรยุทธ์คะคุณหมอเก่งคะถ้าตกไปถ้าตกไปส่งมาให้หนูนะ
อ่ายอดนะครับ ขออนุญาตยอดมาด้วยนะครับ
ใครนะ
ยอดครับ
ลุงยอดเหรอเอ๊ะเขาว่าลุงเขายังโสดอยู่เหรอ
ยอดลุงเยอะ
ลุงยอดอยู่ที่ไหนคะ
ครับ
เอาเป็นว่าเรียกคุณยอดแล้วกัน
คู่นี้คู่บ่าวสาวก็จะโยน
คนคนไหนคะคุณยอด
ไม้นะครับ
คงไม่ใช่ท่านรองยอดชายนะคะอันนั้นไม่โสดแล้วนะคะ เอามีอีกไหมมีอีกไหมเอารออยู่ค่ะรออยู่ค่ะพี่เจี๊ยบไม่มาเหรอ พี่เจี๊ยบไม่มาเหรอคะ เออที่แน่ๆล่ะ น้องพล น้องกอยข้างหลังเราเนี่ยโสดอยู่หันไปเลยนะอ่ะ ไม่ต้องรับช่อดอกไม้ตอนนี้ชัดเจนเลยเนาะผอเนาะ เขาบอกว่าใครที่รับช่อดอกไม้ต่อจากบ่าวสาวได้นะจะเป็นบ่าวสาวคู่ต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตจองเลยนะเดี๋ยวพอรับดอกไม้ได้แล้วกลับบ้านหายไงขอเป็นพี่มุกกี้เป็นพิธีกรนะขอเป็นสถานที่วิวน้ำรีสอร์ทเป็นสถานที่จัดงานขอเป็นมะจัง
รอ ด้านหน้าเลยครับ
Wedding and Organizer ขอเป็นเครื่องเสียงของพี่หมวดต้นนะคะขอพวกเราจองเจ้าภาพคนต่อไปเลยทีเดียวไหนไหนต้องชูมือหน่อยขยับมาอีกนิดนึงขยับมาอีกนิดนึงเดี๋ยวด็อกเตอร์นายแพทย์ธีรยุทธ์นามคณิสรเขารับได้พี่พี่ได้เลยนะเพราะว่าพี่พี่จองไว้แล้วถ้าถ้าโต๊ะนั้นใครรับได้พี่พี่เอา เอาขยับมาขยับมา พี่เจี๊ยบเข้ามาหน่อย มีมีแบบนี้ได้นะคะกรณีที่รับได้แล้วแล้วแบบว่า เราเราอยากจะให้ใครอะไรแบบนั้นนะก็ได้อยู่นะเอาไหนไหนไหนชูชูมือหน่อยชูมือหน่อยจะทดสอบดูว่าความสูงได้ยังไง อาชูหน่อยชูค้างชูค้างแล้วบอกวิดีโอบอกมือบอกมือเย้ พี่มองพี่มองว่าคนสวยหลังสุดจะได้ไงก็ไม่รู้อ่ะหนูนั่นแหละหนูนั่นแหละหนูหนูเพราะว่าหมอนุ๊กเนี่ยพละพลังกำลังแรงมากดูนะเดี๋ยวดูนะ
สวยสวย
บ่าวสาวพร้อมแล้วเขาบอกว่าอย่าอย่าโยนไกล
ทางนี้ดีกว่า เรียก คนรับคนรับด้วย
ถ้าโยนตกใส่โต๊ะท่านผู้อำนวยการพี่ก็ได้นะ เอาแล้วนะให้จังหวะแล้วนะคะหนึ่ง
<laughs>
สองพี่พี่พี่มอสพี่มอสโอบเอวหน่อยโอบเอวหน่อยเดี๋ยวแอนหลังไงเพราะว่าต้องแอนแบบแอนแอนโอนโอนไปเลยนะโยนโยนเลยสองและสามค่ะโยนค่ะใครได้ใครได้คะเอายังไม่ได้นะเดี๋ยวตรงนี้อย่าแกล้งแกล้งหยอกหยอกนะเอารอบนี้รอบจริงแล้วนะสามสองหนึ่งค่ะวู้ เจ้าบ่าวหรือเปล่านะ เจ้าบ่าวเราบ่าวสาวหรือเปล่าคะขอโทษค่ะ เอาฟาวเหรออันนั้นแล้วเดี๋ยวเอาคนที่อยู่ข้างเจ้าบ่าวหรือเปล่าคะ ฟาวฟาวค่ะขอโทษค่ะ
สาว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 อดเลย
แม่จ๋าแม่ต้องมาโยนให้ต่อแล้วล่ะทีนี้
โอ้ย
เอาไปเป็นลูกเอาฟาว
โอ้ย
แต่แต่เมื่อกี้หนูเห็นแม่ดีใจมากเลยนะแม่นะแม่ดีใจแบบว่าเจ้าสาวคนต่อไป เก้าสี่ขอขยับรถนิดนึงนะคะห้ากอไก่กอไก่สองบอกแล้วโอ้ยเอาพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะเออเออเออหนึ่งสองสาม เป็นไงไม่ได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเลยอีก
เอาพร้อมค่ะสามสองหนึ่ง
เออเออ
น้องน้องน้องมนค่ะกลุ่มงานสุขศึกษานะคะพี่ปุ๊กกี้ก็เป็นพิธีกรคนต่อไปแล้วกันนะคะเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการกับคุณนายเป็นประธานต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นบนเวทีนิดนึงน้องมนค่ะอวยอวยพรให้กับคุณหมอหน่อยนะคะ อุ๊ย เขาจะเป็นเจ้าสาวคนต่อไปขออนุญาตจองเจ้าสาวเลยด้วยนะคะพิธีกรนะคะ อ่ะให้ได้อวยพรนิดนึงค่ะอวยพรหน่อย
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับหมอนุกนะคะ แล้วก็บอสนะคะ ก็ขอให้ทั้งคู่นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็รักกันไปนานๆนะคะ รักกันไปนานๆนะคะ แล้วก็มีอะไรผิดใจกันนิดๆหน่อยๆก็ค่อยๆพูดกันนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายภาพนิดนึงครับถ่ายภาพ
ยินดีด้วยค่ะเดี๋ยวเอาไมค์ส่งให้พี่ปุ๊กกี้นะเดี๋ยวหนูถ่ายภาพนิดนึงหนูยื่น
โอเคยืนตรงกลางบ่าวสาวเลยครับ
หนูยื่นดอกไม้ไปให้ช่างภาพแบบประมาณว่าช่อนี้รับ
ยืนตรงกลางเลยครับ
เป็นของ
ได้
บ่าวสาวชี้หาน้องตรงกลางให้หน่อยค้างไว้ก่อนนะครับมองกล้องผมนิดนึง
ฉัน
เออยิ้มยิ้มยิ้มสุดพลัง
ครับหนึ่งสองสามครับ เรียบร้อยครับ
อ่ายินดีด้วยค่ะเอาละค่ะในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวให้บ่าวสาวนะคะได้ลงไปรับแขกที่บริเวณด้านล่างนะคะแล้วก็ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะได้ ร่วมรับประทานอาหารกันกันไปก่อนเรื่อยๆนะคะเพราะว่าทางเจ้าภาพนะคะยังได้จัดเตรียมอาหารที่อิ่มอร่อยไว้นะคะกับโต๊ะจีนมนตรีโภชนานะคะขอบคุณสถานที่วิวน้ำรีสอร์ทค่ะขอบคุณพี่หมวดต้นด้วยนะคะกับระบบเครื่องเสียงที่ ตอบโจทย์ได้ดีจริงๆสำหรับพิธีกรนะคะให้พิธีกรเสียงเพราะแค่ไหนเครื่องเสียงไม่อำนวยนี่ก็ไปไม่ไหวจริงๆค่ะทุกท่านยังสามารถถ่ายรูปที่ photo booth ด้านหน้าได้นะคะถ่ายรูปปั๊บสแกนรูปรับภาพกลับไปก็ได้แล้วก็ยังมีเป็นโปสการ์ดเล็กๆนะคะมอบให้กับทุกๆท่านด้วยค่ะหรือว่าจะถ่ายรูปที่บริเวณด้านหน้า backdrop ได้ค่ะวันนี้มีในส่วนของการแข่งขันกีฬาแห่งชาติร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดีร่วมเป็นคนจันทบุรีที่น่ารักนะคะร่วมไปรับชมไปเชียร์กันนะคะกำลังแข่งขันกันอยู่เลยนะช่วงเวลานี้เลยนะคะกับการแข่งขันเจตสกีค่ะเอาละค่ะช่วงนี้นะขอต้อนรับท่านรองขจีพรด้วยนะคะหันไปเห็นพอดีเลยนะคะท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีนะคะก็ส่งต่อให้กับพี่หมวดต้นนะคะกับดีเจเสียงเพลงเพราะๆกันต่อสำหรับในวันนี้ปุ๊กกี้ภัทธิราฟูคณะขอบคุณและสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอผมขอถ่ายกล้องผมอีกหนึ่งทีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้าเข้าเข้ารวมกันเลยครับขออนุญาตเข้านั่งรวมกันได้เลยครับขออนุญาตรวมกันอีกหนึ่งรูปนะครับขออนุญาตนะครับ
เรียบร้อย
โอเคเห็นทุกท่านนะครับขออนุญาตที่กล้องผมนะครับหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับครับค่ะจ้ะจ้ะ